สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎครับ เราลองมาดูกันครับว่าในเดือนมิถุนายน 2566 นี้ทิศทางพลังงานนะครับ สิ่งใดจะเกิดขึ้น สิ่งใดจะเข้ามา สิ่งดีๆใดจะเข้ามานะครับ หรือมีสัญญาณอะไร หรือมีแมสเสจข้อความอะไร ที่คุณจำเป็นต้องรู้เพื่อใช้ ในการปรับพลังงานของตัวคุณนะครับ จาก DY สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพลังงานจักรวาลต่างๆ ก็ ลองมาดูกัน ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ คุณจะอยู่ในลัคนาหรืออยู่ในราศีก็ได้ ดูได้หมดเลยนะครับ ลองมาดู energy พลังงานครับในเดือนกรกฎาคม ในเดือนมิถุนายนนะครับ 2566 ชาวราศีกรกฎ Professional Assistant ครับ หมายเลข 7 คำว่า people มี planning and action ครับ หมายเลข 2 energy ครับ การลงมือทำนะครับ การวางแผน การวางกลยุทธ์ การวางการตลาด มันเป็นไพ่ใบนี้คือไพ่ของการ take action การทำตามแผน การทำตามเป้าหมายของคุณนะครับ แผนที่ตรงนี้มันก็อาจจะพูดถึงในเรื่องราวของ เนี่ยการที่คุณวางแผนจะศึกษานะครับ การมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานให้ถึงตามเป้าต่างๆ ในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยอาจจะเป็น energy ของการที่คุณอาจจะต้องหาองค์ความรู้มากขึ้นครับ หรือหาที่ปรึกษาก็ได้นะครับ ในแผนที่คุณวางไว้เนี่ยไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไรก็ตามผมรู้สึกว่าอาจจะต้องให้คนช่วยคุณเนาะหรือคุณอาจจะต้องแบบ อ่านให้เยอะมากขึ้นนะครับ หรือพัฒนาตัวเองให้เยอะมากขึ้นในด้านด้านนั้น และไพ่ใบนี้อาจจะเป็นพลังงาน energy ของการที่คุณมีแรงขับเคลื่อน มีแรงกระตุ้น มีแรงจูงใจครับที่จะทำถ้าถามว่าผมไพ่ใบนี้ energy เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันก็คือการที่เหมือนจักรวาลนะครับ หรือจิตวิญญาณของคุณเนี่ยกำลังบอกกับคุณว่าถึงเวลาที่คุณต้องมีแบบแผน หรือคุณต้องเห็นเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจน คือถ้าคุณไม่เห็นเป้าหมายของตัวเองชัดเจนอ่ะคุณก็ไม่รู้เนาะว่าคุณจะต้องทำอะไรในเรื่องของงานนะครับ ในเรื่อง คือจะบอกว่ายังไงดีเรา ในการทำงานอ่ะคุณอาจจะต้อง มีเป้าใหญ่ๆ ถ้าเป้าใหญ่ๆของคุณคือความสำเร็จ มันใหญ่มากๆ มันกว้างมากๆ ดังนั้นคุณอาจจะต้องซอยลงมาว่าความสำเร็จของคุณอ่ะมันคืออะไรนะครับ แล้วก็มี The Loving Man ครับ wow people หมายเลข 725 นะครับ รวมกัน 2 กับ 5 ก็ได้ 7 เนาะอาจจะเป็น 77 Angel Number The Loving Man นะครับ มันเป็นพลังงานของคนที่มีความสุขมากๆ มันเป็นพลังงานของคนที่แบบ เฮ้ย พลังงานดีจังเลยในเดือนนี้เดือนมิถุนายนเนี่ย มันดูแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่น ทุกสิ่งทุกอย่างมันไปได้ตามแบบแผนของสิ่งที่คุณวางไว้นะครับ ถ้าถามว่าในไพ่ใบนี้มันเป็นพลังงานของคนที่มี energy ที่ดีก็ได้ คุณอาจจะได้เจอคนที่มีพลังงานดีๆ มากๆ ที่เข้ามา support เข้ามาสนับสนุนคุณหรือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะครับ มันอาจจะเป็นคนที่เข้ามาชอบคุณมาจีบคุณก็ได้ หรือไพ่ใบนี้เป็นตัวคุณน่ะที่รู้สึกดีกับชีวิตของตัวคุณเองในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ มันมีสัญญาณอะไรเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎครับ Passion and Pleasures ครับ Savor your life ไพ่ใบนี้คือ passion and ความสุข แรงจูงใจไฟเนี่ยดูเหมือนเฉลิมฉลองมันดูเหมือนปาร์ตี้ดูเหมือนแบบคุณได้มีความสุข Savor your life เนี่ยคือริมรสชีวิตที่สวยงาม ริมรสชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ดังนั้นนะครับในเดือนมิถุนายนสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ด้วยความที่คุณเป็นชาวธาตุน้ำเนาะ อารมณ์ของคุณนั่นแหละครับ คือตัวขับเคลื่อนชีวิตหรือการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง มันจะมาจากอารมณ์ของคุณ ดังนั้นการตัดสินใจเลือก หรือการตัดสินใจที่ให้คุณเป็นคนที่มีอารมณ์ที่ดี มี positive energy อยู่กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้รับครับสิ่งดีๆ หรือให้จิตวิญญาณของคุณนั้น นำทางคุณไปพบเจอกับ สิ่งที่คุณจำเป็นต้องใช้ในการดำเนินชีวิตของคุณเพื่อเป้าหมายความสำเร็จตราบใดที่คุณอยู่บนเส้นทางของจิตวิญญาณของคุณตราบใดที่คุณอยู่บนเส้นทางของความไว้วางใจในตัวเองใน higher self ของตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตาม ความยากลำบากนะครับ หรือเรื่องราวดีๆ อยากให้คุณสังเกตเห็นครับว่านั่นแหละครับ คือสิ่งที่ higher self หรือจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กำลังช่วยเหลือคุณหรือกำลังบอกคุณนะครับ ถึงสิ่งที่คุณจำเป็นต้อง แก้ไขพัฒนาหรือทำต่อไปนะครับเพื่อให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้น ลองมาดูกันนะครับว่าพลังงานในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ Support ครับ Ask for help get more rest nurture yourself Support เนี่ยคือถ้าคุณอยู่ในงานหรือทำงานแล้วมันรู้สึกว่ามี มีงานเยอะนะครับ คุณอาจจะต้องร้องขอการช่วยเหลือก็ได้ คุณอาจจะเก่งแหละ คุณอาจจะจัดการได้แหละ แต่บางอย่างงานมันล้นมือเนาะ หรือบางทีคุณอาจจะจัดการจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้ แต่มันอาจจะมีเยอะมากจนเกินไป ดังนั้นการขอความช่วยเหลือเนี่ย ask for help ครับ คือร้องขอออกไปเลยครับ บอกออกไปเลยครับบอกออกไปเลยนะครับว่าขอการช่วยเหลือช่วยทำนั่นหน่อย ช่วยทำนี่หน่อยนะครับ หรือไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะพูดถึงในเรื่องของการ relax การผ่อนคลายมากขึ้น คุณอาจจะทำงานเยอะ คุณอาจจะทำงานหนัก หรือ คุณรู้สึกว่าคนอื่นอาจจะทำงานมันไม่ได้ดั่งใจคุณเนาะ แต่ยังไงผมรู้สึกว่า การที่เราแบ่งงานออกไปจัดสรรงานออกไปเนี่ยมันทำให้งานสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ก็ได้นะครับ ในไพ่ใบนี้เนี่ย Nature Yourself ผมรู้สึกว่า พลังงานกำลังจะบอกให้ชาวราศีกรกฎเนี่ย พักผ่อนมากขึ้น นะครับ พักผ่อนมากขึ้นอย่าตึงเครียด อย่าซีเรียสมากจนเกินไป ถ้า ในไพ่ใบนี้ planning and action คุณอาจจะกำลังวางแผนเนาะมี energy ของ ความมุ่งมั่นความตั้งใจที่จะตัดสินใจเลือกเส้นทางบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งถ้าถามว่าเส้นทางที่คุณเลือกอ่ะมันเป็นเส้นทางที่ดีไหม ผมต้องบอกว่า loving man มาเนี่ย ทุกๆเส้นทางที่คุณเลือกอย่างรู้ตัวทั่วพร้อม ทุกๆเส้นทางที่คุณเลือกทำงานหรือตัดสินใจออกจากงานหรือเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณตัดสินใจอย่างมีสติแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันคือการตัดสินใจที่ดีสำหรับคุณนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ เดือนมิถุนายน 2566 ครับ ทิศทางพลังงาน Judgment ครับ คือไพ่ของการสำรวจ คือไพ่ของการ ตื่นรู้ คุณอยู่ในพลังงานของการปรับตัวเองให้อยู่ในกระบวนการของการตื่นรู้ บางคนตื่นรู้แล้ว บางคนอยู่ในกระบวนการของการตื่นรู้ บางคนกำลังสำรวจตัวเองอยู่เนาะว่าจะต้องปรับจะต้องแก้ไขตรงไหนนะครับ จุดดีจุดเด่นของตัวเองคืออะไรนะครับ คุณกำลังหาอยู่ คุณกำลังส่องดูอยู่ ผมรู้สึกว่า judgment ตรงนี้มันเป็นไพ่เหมือนกระจกที่สะท้อนมาเนาะ ดังนั้น คุณนะครับจะสะท้อนทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลกทางกายภาพ โลกภายในของคุณมันสะท้อนทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าถามว่าคุณอยู่ในเส้นทางของ เส้นทางที่ใช่ เส้นทางที่มีความสุขไหม ผมต้องตอบว่า judgment มาการตื่นรู้มาเนี่ยมันคือเส้นทางของการเติบโตขึ้น มันคือเส้นทางของการพัฒนาตัวเอง ด้วยความที่ชาวราศีกรกฎถ้าคุณศึกษาเรื่องจิตวิญญาณหรือการพัฒนาตัวเองเนาะคุณจะ connect หรือเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับพลังงานของ intuition หรือสัญชาตญาณของตัวคุณเองได้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าคุณเกิดมา ต้องทำอะไรคุณมีหน้าที่อะไรนะครับ มันมีศาสตร์หนึ่งเนาะเป็น human design มันเป็นศาสตร์ที่ใช้การคำนวณ พลังงานออร่าของเรานะครับ เป็นศาสตร์ที่ เขาเช็คใส่วันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากเหมือนการเช็คลัคนาราศีนะครับแล้วก็ ดูว่าแต่ละจุดจักระจุดพลังงานของเราเนี่ยจุดไหนเปิด จุดไหนบอกอะไรคุณเนาะซึ่งผมลองเช็คกับตัวเองดูแล้ว มันตรงเหมือนกันกับตัวเองนะครับ คุณอาจจะลองมันมีเว็บให้อยู่เนาะคุณอาจจะพิมพ์ว่า human design ใน Google ก็ได้แล้วมันจะขึ้นมา แล้วก็อาจจะลองศึกษาดูนะครับ มันเป็นภาษาอังกฤษนะอาจจะต้องแปลกัน แต่ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆ มันไม่เหมือนเป็นการดูดวงมันเหมือนให้เรารู้ว่าเราเกิดมาจิตวิญญาณเราเกิดมาเนี่ยมีเป้าหมายอะไรนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎครับ King of Swords ครับ ธีมของเดือนนี้เนี่ยคืองาน คิดงานนะครับ ใช้ความคิดเยอะครับ ใช้มันมีความเครียดเกิดขึ้นไหมผมรู้สึกว่า King of Swords เนี่ยมันเป็นได้ทั้งการคิดเยอะ คิดงานนะครับ หรือเขาเรียกว่าในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่คุณเติบโตขึ้นในอีกระดับในอีก step หนึ่งของตัวคุณก็ได้ หรือในไพ่ใบนี้เนี่ยในเดือนนี้ ในธีมของเดือนคือการตัดสินใจเนาะการตัดสินใจเลือก การตัดสินใจที่จะ มีพลังงานดีๆในตัวเองต่างๆ The Star ครับ Key นะครับสู่เป้าหมาย key สู่ความสุขของคุณเลยก็คือความหวัง ความเชื่อ ความศรัทธา เชื่อในตัวเอง คุณจะเชื่อในจักรวาล คุณจะเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะเชื่อในวิญญาณบรรพบุรุษ คุณจะเชื่อใน higher self ของตัวคุณ คุณจะเชื่อในอะไรก็ได้ที่มันเป็นพลังงานที่คุณรู้สึกว่า ทำให้คุณดีขึ้น ความเชื่อที่ดีจะนำพาคุณไปพบเจอสิ่งที่ดี ความเชื่อที่จำกัดคุณ หรือความเชื่อที่ไม่ดี มันก็จะนำพาคุณไปพบเจอกับสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็หมายเลข4เนาะ obstacle หรือ overcome เนาะมันคือตำแหน่งที่ผมตั้งไว้เกี่ยวกับจะทำยังไงให้คุณผ่านบททดสอบอุปสรรคไปได้ แน่นอนว่า Tower มานะครับ สิ่งที่จะทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคหรือบททดสอบไปได้คือความนิ่ง ความนิ่ง ความสงบ หรือการพัฒนาจิตวิญญาณ ผมเน้นย้ำเรื่องจิตวิญญาณมากๆนะครับ เพราะว่าชาวลัคนาราศีกรกฎ ถ้าคุณศึกษาเรื่องจิตวิญญาณ เผลอๆนะ บางคนเนี่ย ไปได้ลึกซึ้งมากๆนะครับ ลึกซึ้งมากๆ อย่างที่ผมบอกว่า judgment ขึ้นมาบางคนตื่นรู้แล้ว บางคนกำลังอยู่ในกระบวนการ หรือบางคนอาจจะต้องหันเหกลับเข้าสู่กระบวนการการพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเอง ทิ้งอีโก้และอัตตานะครับ และเป็นพลังงานอันสวยงาม King of Cups ครับนี่เลย Knight of Cups นะครับ ขอคำแนะนำหนึ่งใบ ชาวลัคนาราศีกรกฎ Death ครับคำแนะนำเลยนะครับ คือยอมรับทุกๆการเปลี่ยนแปลงไพ่ Death เนี่ยคือไพ่ของกรรมก็ได้ไพ่ Death คือไพ่ของบทเรียนกรรมต่างๆ ในอดีตเนาะถ้าคุณรู้สึกว่า สิ่งที่คุณเจอนะครับ หรือบททดสอบต่างๆ ความยากลำบากต่างๆ บทเรียนกรรมตรงนั้นคือสำหรับผมกรรมในอดีตชาติเนี่ยมันเป็นได้ทั้งรูปแบบพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรา รูปแบบความเชื่อของเรา รูปแบบนิสัยที่ไม่ดีของเรานะครับต่างๆก็ได้ อันนี้อยู่ที่มุมมองนะผมเปลี่ยนมุมมองตัวเองเรื่องกรรมใหม่ ผมไม่ได้มองว่ากรรมเป็นเจ้ากรรมนายเวรแต่กรรมคือบททดสอบ กรรมคือสิ่งที่ ให้เรานั้นแก้ไข คุณอาจจะมีเขาเรียกว่าสมมุติยกตัวอย่างทำไมคุณอกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณอาจจะ มองว่า คนคนนั้นที่ทำให้คุณเจ็บปวดอกหักอ่ะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณ แต่คุณลืมดูตัวเอง กระจกที่สะท้อนบางครั้งบางคนอ่ะเขาสะท้อนตัวเรานะครับ ที่มาเจอในความสัมพันธ์เขาอาจจะสะท้อนตัวคุณก็ได้ว่า คุณมีความยึดติดในเรื่องราวของความรัก คุณมีเขาเรียกว่าเมื่อเป็นแฟนกัน คุณมีการใส่การครอบครอง การเป็นเจ้าของ เมื่อมีคำว่าแฟน เมื่อมีคำว่าคู่รัก มันจะเป็นอัตโนมัติมาก ๆ ที่เราจะเข้าไปยึดติดว่าคนนี้จะต้องเป็นของเรา ถ้าเขาทำไม่ได้ดั่งใจเรา เขา ไม่ดี แต่เราลืมที่จะมองตัวเอง ดังนั้นในเรื่องราวของความรักอะผมรู้สึกว่าพื้นฐานทั้งหมดเนี่ยเราต้องดูจากตัวเราก่อนว่าเรายึดติดในความรัก เราหวง เราต้องการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่า เพราะว่าความรักที่แท้จริงที่ทำให้จิตวิญญาณตื่นรู้ หรือทำให้พบเจอกับ เนื้อคู่ twin flame หรือ soulmate ที่เป็น พลังงานของคนรักที่ใช่จริงๆเนี่ยมันคือ การไม่ได้มีเงื่อนไข ความรักจริงๆ คือการที่คุณสามารถยินยอมยินดีที่จะเห็นคนรักของคุณสามารถไปเติบโตได้ แม้ว่าคุณเลิกลากันแล้ว อะไรต่างๆ เหล่านั้นที่ไม่ได้มีความอาฆาตพยาบาทกันนะครับ ในตำแหน่งนะครับที่ 5 เนี่ยมันเป็นตำแหน่งตรงนี้เนาะ Knight of Cup เป็นตำแหน่งของ Major Accomplishment หรือความสำเร็จหลักๆ ใหญ่ๆ ผมรู้สึกว่าความสำเร็จหลักๆ ใหญ่ๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณตราบใดที่คุณทำงานคุณมีความสุข คุณรู้สึกว่าคุณได้ใช้ชีวิตตามอารมณ์ของคุณที่มีความสุขมีพลังงานดีๆ แน่นอนในเดือนนี้มันก็จะไหลไปเป็นพลังงานดีๆ เป็นความสุขเป็นความ enjoy กับชีวิตสนุกสนานกับชีวิตนะครับ Knight of Cup เนี่ยเป็นคนที่จริงๆแล้วเป็นคนที่ใช้ชีวิตตามอารมณ์ของตัวเอง ด้วยความที่ชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นธาตุน้ำเนาะดังนั้น การขึ้นลงของอารมณ์ การสวิงของอารมณ์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นคุณจะทำยังไงให้คุณอยู่ในพลังงานของอารมณ์ดี การมีความสุขได้ในแต่ละวันก็คือ การมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมนั่นเองนะครับ ในลักษณะประมาณนี้ก็อาจจะเป็นคร่าวๆเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ในคำแนะนำในเรื่องของงานเนาะเพราะว่าในทิศทางพลังงานตรงนี้ผมอ่านเป็นภาพรวมที่อาจจะเกิดขึ้น ลองมาดูกันในเรื่องของงาน แล้วก็คีย์หลักๆสู่ความสุข ของคุณในเดือนมิถุนายนเนี่ยมันเป็น The Star คือความสุขความหวังความศรัทธาการมีความหวังในเป้าหมายแต่ไม่ได้คาดหวังปล่อยวางผลลัพธ์ต่างๆนั่นเองนะครับ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องของงานครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ Thinker ครับ44คิดเยอะนะครับการคิดการวิเคราะห์ ถ้าถามในเรื่องงานถ้าคุณอยู่ในงานที่ต้องใช้ความคิดที่ต้องใช้จินตนาการที่ต้องใช้ไอเดียในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องราวให้คิดเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยการคิด ออกนอกกรอบ การคิดในมุมมองที่แตกต่างนะครับเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็พยายามรีแลกซ์พยายามผ่อนคลายนะครับถ้าถามว่า ไพ่ตรงนี้เกี่ยวกับอะไรในเรื่องงานถ้าคุณกำลังแบบกังวลเรื่องงานคิดไม่ออกนะครับ หาตัวช่วยอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นก็ได้นะครับถ้าคุณรู้สึกว่าคุณ ไม่สามารถทำได้ต้องขอการช่วยเหลือนะครับเข้ามา ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะครับในเรื่องราวของเงินในเดือนมิถุนายนนี้ To be fair ครับหมายเลข38ถ้าถามว่า เรื่องเงินเนาะในเดือนนี้มันเป็นเหมือน to be fair การ fair play เนาะมันก็เป็นเหมือนตาชั่งมันก็เป็นเหมือนมันก็มีเงินเข้ามามันก็มีเงินออกไปนะครับมันคือความผมรู้สึกว่าไพ่ใบนี้มันคือความจริงแท้ยุติธรรมก็คือตราบใดที่คุณยังมีงานคุณก็จะมีเงิน คุณอยากมีเงินแต่คุณไม่ทำงานก็ไม่ได้เพราะว่าเงินมันเข้ามาจากช่องทางนี้เนาะมันอยู่ที่รูปแบบว่าเราเอาอะไรไปแลกเงินมาอย่างผมทำช่อง ผมทำคลิปผมแลกเงินมาเนาะผมรับดูดวงส่วนตัวผมก็คือเอาความคิดอะไรต่างๆเนี่ยไปแลกเงินมาบางคนใช้แรงเนาะเอาแรงไปลงอะไรต่างๆได้เงินมาดังนั้นผมรู้สึกว่าในเดือนมิถุนายน 2566 นี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎยังไงก็มีเงินมา มีเงินเข้ามาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไพ่ใบนี้อาจจะระมัดระวังในเรื่องของการหยิบยืมเงิน การใจดีมากจนเกินไปนะครับการแบบใจบุญมากจนเกินไปเนาะบางครั้งการแบ่งปันการช่วยเหลือเราช่วยได้แต่อย่าช่วยจนตัวเองเดือดร้อนนะครับอันนั้นมันก็ไม่ดี ไพ่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนาะมาดูกันในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ครับ Breeze ครับหมายเลข22 44ครับ22ครับ ถ้าถามว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็คือความเมตตาความกรุณาเนาะในความรักความสัมพันธ์มันคือพื้นฐานของความรักที่ดี แต่ไพ่ใบนี้สำหรับผมผมรู้สึกว่าคือการ บางคนคนโสดกำลังไปขอพรเนาะให้เจอคู่ดีๆให้เจอคนดีๆเข้ามานะครับแต่ไพ่ใบนี้คือมันเริ่มจากตัวคุณคุณต้องเป็น พลังงานที่ดีก่อน คุณต้องให้เกียรติตัวเองก่อน คุณต้องรักตัวเองก่อน คุณต้องดูแลพลังงานของตัวเอง ให้คู่ควรที่จะพบเจอคนที่ดี การที่คุณเป็นคนโสดนะครับ แล้วคุณยังไม่มีคู่มันไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มีคู่ แต่มันอาจจะแปลว่าคุณยังไม่เจอคนที่ใช่หรือคนที่ดีหรือคนที่คู่ควรกับคุณนะครับ ดังนั้นใช้ชีวิตแบบ เปย์ตัวเองให้เต็มที่ ใช้ชีวิตดูแลตัวเองให้เต็มที่ทั้งภายนอกทั้งภายในนะครับ เสพสิ่งดีๆนะครับ เสพเรื่องราวดีๆ ฟังพอดแคสต์ดีๆ รับพลังงานดีๆ อยู่ทุกวันทุกวัน มันจะทำให้พลังงานของคุณนั้นสั่นสะเทือนดีขึ้น ในไพ่ใบนี้คือการขอพรอธิษฐานจิต ถ้าถามว่าคนโสดก็อาจจะต้องขอ การขอคู่ ผมรู้สึกว่าการขอคู่หรือการอยากเจอ twin flame หรือ soulmate หรือคนที่ดีกับเรา เราต้องเจาะจงไปเลยครับว่าเราอยากได้คนแบบไหน อยากเจอคนแบบไหน เขียนออกมานั่นเอง เขียนให้มันละเอียดที่สุด ให้มันชัดเจนที่สุดว่าคุณจะ เจอคนนี้ เจอที่ไหนเป็นชาวต่างชาตินะครับ หรือเป็นคนไทย สูงประมาณไหน นิสัยยังไง การศึกษา การทำงานเป็นอย่างไร เขียนให้มันละเอียดที่สุด นี่คือเทคนิคของการใช้กฎแรงดึงดูดนะครับ ผม confirm มากๆเลยว่าเมื่อเขียน เมื่อเราโฟกัสไว้แล้วอะว่าเรา ชอบใครอะมันเป็นธรรมดาว่าเราจะ ตัดคนที่ไม่ใช่ออกไป อย่างเช่นเพื่อนผมใช้กฎแรงดึงดูดในเรื่องราวของความรัก เพื่อนก็บอกว่า ชอบคนเกาหลีเนาะ ตอนแรกเขาก็มีความสัมพันธ์ในความรักที่อยู่ในความสัมพันธ์ toxic มานานมากๆ ก็มาปรึกษาผม ผมก็เลยบอกไปว่าอาจจะต้องเลิกกันอะเพราะว่าอยู่ไปมันก็ไม่ได้มีความสุขทั้งคู่เนาะเขาก็เลยตัดสินใจเลิกกัน แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเอง เขาใช้กฎแรงดึงดูดในการ ให้ตัวเองได้เจอ คน ที่ใช่ ก็เลยเล่นแอป และโฟกัสที่เกาหลี <laughs> และเดือนสิงหาคมนี้เกาหลีก็จะมาหาเขานะครับ ที่กรุงเทพผมก็เลยว่าได้ เพื่อนเป็นคนที่คือยืนยันและ confirm กับผมแบบมากๆครับว่าคลิปที่ผมทำในราศีของเขาอะแล้วเขาเอาไปปรับใช้ในพลังงานอะมันใช้ได้ผลนะครับ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะครับ กับชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ พลังงานที่อาจจะเกิดขึ้นพลังงานที่อาจจะเข้ามา Safe Home ครับ รู้สึก safe รู้สึกปลอดภัยนะครับ รักษาตัวเองจากบ้านภายใน Safe Home เนี่ย home บ้านตรงนี้ผมไม่ได้มองเป็นบ้านที่มันเป็นที่อยู่อาศัยของคุณในกายภาพ แต่มันคือบ้านภายในที่รู้สึกปลอดภัย มันคือจิตวิญญาณกลมๆของคุณ จิตวิญญาณอันสว่างสดใสของคุณ จิตวิญญาณอันเป็นความรักของคุณ ดูแลบ้านภายในเนี่ยให้เป็นคนที่รักตัวเอง ดูแลบ้านภายในให้เป็นแสงสว่างให้กับตัวเองนะครับ ต่างๆเหล่านั้น เดือนนี้คุณจะรอดครับปลอดภัย เดือนนี้มันจะมีเขาเรียกว่าคุณจะผ่านเรื่องราวต่างๆ ไปได้ บททดสอบอุปสรรคต่างๆ ที่มันเข้ามา ซึ่งมันมีแน่นอน ผมเชื่อว่า Tower มันมาอยู่ในตำแหน่งอุปสรรค หรือสิ่งที่คุณต้องก้าวข้ามผ่านเนี่ยมันจะมีเข้ามา ดังนั้นเตรียมพร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงแล้วมองมันเป็นการ guideline จากจักรวาลว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงให้คุณไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเดิมนะครับ ไม่ว่าคุณเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ขอให้คุณพร้อมรับมือ มีสติครับ รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา อย่ายึดติดด้วยนะครับแล้วก็มี organization การบริหารจัดการนี่เลย ถ้าพูดถึงในเรื่องงานก็คือการบริหารจัดการ คุณทำคนเดียวไม่ได้ครับ คุณต้องทำงานร่วมกันเนาะ แล้วก็ หาเวลาพักผ่อนบ้าง บางคนอาจจะทำงานคนเดียวแหละ แต่ทำงานเยอะมากจนเกินไป โหลดมากจนเกินไป อันนี้ผมบอกตัวเองเลย <laughs> ทำงานเยอะมากจนเกินไป โหลดมากจนเกินไป หาเวลาพักผ่อนนะครับ รีแลกซ์บ้าง ผ่อนคลายบ้างนะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้ ไพ่อาจจะแนะนำอะไร อีกบ้างเนาะในเชิงของการรักษาระดับพลังงานของตัวคุณนะครับ Love ครับ พลังงานของความรัก Love people, love them with all your heart, just be sure to love yourself first. คุณรักคนอื่นได้ครับ คุณดูแลคนอื่นได้ครับ คุณส่งพลังงานดีๆให้กับคนอื่นได้ คุณเมตตาเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นได้ แต่อย่าลืมรักตัวเองมาอันดับแรก ไพ่ใบนี้คือเนี่ยนะครับ ให้พลังงานกับตัวเอง มาอันดับแรกจริงๆ รักตัวเองดูแลตัวเองพาตัวเองไปที่ที่ดีๆ ดูแล เขาเรียกว่ายังไงดี ฟังเสียงของตัวเองเยอะๆว่าคุณต้องการอะไรนะครับในลักษณะประมาณนั้นอย่าฟังเสียงของคนอื่นเยอะนะครับ ฟังเสียงของตัวเองเนี่ยเหมือนคุณมาดูคลิปเนี่ย คุณไม่ต้องเชื่อผม ไม่ต้องเชื่อไพ่ผมก็ได้ ให้เชื่อตัวเอง ให้เชื่อตัวเองจริงๆนะครับ ก็อาจจะเป็นข้อความ message ทั้งหมดประมาณนี้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎหวังว่าคลิปนี้ครับจะมีประโยชน์สำหรับคุณ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับมีประโยชน์มีความหมายสำหรับช่องผมมากๆ ขอบคุณครับ